ครับวันนี้ทำไฟเบรกกระพริบนะครับ ลงแผ่นปริ้นอเนกประสงค์ครับ แผ่นปริ้นไข่ปลา แล้วก็ใช้ IC 555 ครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ ตามช่องครับ ช่องจะพอดี หันรอยเว้าไปทางด้านขวานะครับ ครับ ช่องเขาจะพอดีขาพอดี เราใช้อีกตัวหนึ่งครับ ต่อ ให้เสมอกันครับ หันรอยเว้าไปทางขวามือเหมือนกัน เว้นช่องไว้หนึ่งช่องนะครับ ตรงนี้ครับ เว้นช่องไว้ช่องหนึ่ง ต่อไปใช้คอนเดนเซอร์ครับ 10 ไมโคร 50 โวลต์ ต่อเข้าตรงนี้นะครับ หันขั้วลบไปที่ขา หันขั้วลบไปทางขาหนึ่งนะครับ ขั้วบวกจะอยู่ตรงขาสอง แล้วก็พับลงแบบนี้ครับ แล้วก็ใช้ 50 โวลต์ 1 ไมโคร นี่ครับ ต่อข้างอีกตัวหนึ่ง ขั้วลบอยู่ที่ขาหนึ่งครับ ขั้วบวกอยู่ที่ขาสอง แล้วก็พับลงครับ พลิกกลับมาแบบนี้ครับ แล้วก็จะเชื่อมขาคอนเดนเซอร์ครับ เข้ากับขา IC สองขาครับ ทั้งสองตัวเลย ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เชื่อมขา IC ยึดไว้ให้หมดทุกขาครับ แล้วก็เชื่อมคอนเดนเซอร์เข้ากับขา IC แล้วก็ใช้ R 100 โอห์มนะครับ ต่อตรงขา3นี่ครับ เว้นไว้4รูนะครับ ใช้เว้นไว้2รูครับ เพราะว่าใช้ทั้งหมด4รูแบบนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมตะกั่วนะครับ เชื่อมตะกั่วเข้าที่3แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัด 4ตัวแรกก็ตัดด้วยนะครับ ตัดออก ต่อไปใช้ R10K ครับ น้ำตาลดำส้มทองครับ ต่อที่ขา8นะครับ เว้นไว้2ช่องครับ แล้วก็ ต่อเข้าไปแบบนี้ครับ เป็น4ช่องพอดี R ตัวนี้ ใช้ ครึ่งของครึ่งวัตต์นะครับ ก็คือ1/8 1/4ครับ ครึ่งของครึ่งวัตต์ แล้วก็พับแล้วก็ต่อ แบบนี้ครับ แล้วก็ตัด ต่อไปใช้ R10K ครับ ต่อตรงร่องกลางนะครับ ให้ตรงกับร่องกลางพอดี แล้วก็ต่อข้างๆกับตัวเมื่อกี้ครับ ดึงออกมาให้สุดนะครับ แล้วก็ วางขายาวๆออกไปแบบนี้ครับ เอาไปต่อตรงนี้ครับ ตรงขานี้ ขา3ของ นี่ครับ ของ IC ตัวแรกครับ ต่อแบบนี้ครับ แล้วก็ตัดขา ก็เคลียร์ครับ อย่าให้ชนกัน แบบนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็งอมาหาตัวนี้ครับ แล้วก็ เชื่อมตะกั่ว แล้วก็ใช้ลวดนะครับ ต่อตรงนี้ครับ ต่อเข้าที่ขา7นะครับ ขา7ของอีกตัวหนึ่ง ต่อไปใช้ R100K ครับ ต่อเข้าที่ขา6นะครับ ขา6แล้วก็เว้นไว้ ใช้4ช่องนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็เชื่อมตะกั่ว แล้วก็ตัดครับ ฝั่งนี้ก็ต่อชนกันหมดครับ ต่อไปใช้ 100K ครับ ต่อเข้าที่ขา 6 ของตัวนี้ครับ ของ IC ตัวนี้ แล้วก็ต่อใช้ 4 ช่องเหมือนกันครับ ดึงลงไปให้สุด แล้วก็ต่อเข้าที่ขา IC แล้วก็โค้งไปที่ขา 8 นะครับ โค้งเข้าขา 8 อีกขาเข้าขา 6 แล้วก็ตัด แบบนี้ครับ ต่อไปใช้ลวดนะครับ ต่อ ขา 8 นะครับ มาเข้าหากัน ขา 8 ของอีกตัวหนึ่งครับ มาเข้าขาตัว ขา R ตัวเมื่อกี้ครับ ต่อก็ต่อที่ขา 1 ไปเข้าขา 1 อีกตัวครับ แบบนี้ครับ ต่อไปต่อตรงนี้ครับ ขา 2 เข้าขา 6 แล้วก็ขา 2 เข้าขา 6 ครับ 2 ตัวครับ ต่อไปใช้สายหลอด LED นะครับ ต่อขั้วบวก เข้าตรงนี้ครับ R 100 โอห์ม ขั้วลบเข้าตรงนี้ที่ขา 8 ส่วนขั้วบวกเข้าที่ขา 1 ครับ ของสายไฟ ตามภาพเลยครับ ต่อไปก็ทดสอบได้ครับ ลองเสียบไฟดู ลองเสียบไฟดูครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองเสียบใหม่อีกครั้งนะครับ กระพริบแล้วก็ค้างนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มความเร็วครับ ถ้าอยากได้เร็วกว่านี้ก็ใช้ R100K นะครับ ต่อเข้าคอม R ตัวนี้ครับ ต่อคอม R ตัวนี้ แบบนี้นะครับ คอมแบบนี้ หรือต่อ เข้าไปอย่างนี้ครับ แล้วก็โค้งมาหากัน แล้วก็เชื่อม แล้วก็ ตัดขาออก แบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองทดสอบ ส่วนตัวนี้ก็ใช้กล่องลูกอมนะครับ ที่อยู่ในเซเว่นนะครับ มาใส่ประกอบแบบนี้ครับ ก็จะได้กล่องใส่ แต่ข้างใน แต่ต้องห่อถุงก่อนนะครับ กันน้ำอีกที ตัวนี้คือใส่เพื่อสวยงาม ก็โอเคครับ เรียบร้อย